สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำร้านคาเฟ่ and restaurant หนึ่งร้านนะครับ คือมาที่เดียวและจบเลยอยู่แถวๆย่านบางปูนี้เองสำหรับร้านนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าเพลินคาเฟ่แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับอยู่ในจักรวาลเดียวกันมีชื่อว่าส้มตำหลังสวนบางปู เดี๋ยวเรามาดูภายในร้านของเขากันนะครับ ว่าจะตกแต่งอย่างไรบ้าง ทางร้านของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง โซนด้วยกันนะครับโซนแรกนั้นนะครับจะเป็นร้านส้มตำให้เดินตรงมา ส่วนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคาเฟ่นะครับมีพวกกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายเลย ส่วนหลังร้านของเขาเนี่ยเป็นไฮไลท์ของทางร้านเขาเลยก็ว่าได้ มีสวนดอกไม้ขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้สาวๆนั้นเลือกถ่ายรูปเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครมากับแฟนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผู้ชายนั้นปวดหัวอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะจริง ๆ แล้วก็มีพืชพันธุ์นานาชนิดเยอะมาก ส่วนโซนที่เราเห็นกันอยู่ตรงหน้านี้นั้นนะครับจะเป็นโซนส้มตำจะขายอาหารไทยแล้วก็อาหารอีสานนะครับ และนี่คือเมนูที่พวกเราสั่งกันมาทั้งหมดในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับว่าจะมีผักแกล้มนั้นเยอะมาก อันนี้เป็นผักที่ทางร้านของเขาเนี่ยปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วย แค่เราเห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าสุขภาพนั้นดีขึ้นมาทันทีเลย โอเคครับ เรามาเริ่มต้นเมนูแรกเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับเมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่ายำต้นอ่อนผักบุ้งกรอบทางร้านของเขานั้นก็จะแยกน้ำยำมาให้เวลาเรากินเราค่อยเทรวมลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันส่วนน้ำจิ้มเนี่ยจะมีรสชาติที่เปรี้ยวหวานมันถั่วๆหน่อยนะครับส่วนผักบุ้งนั้นเขาก็ทอดมาได้ดีมากมีความกรอบๆเวลาเอามากินคู่กันเนี่ยคือเคี้ยวมันๆและ enjoy ดี มาที่เมนูต่อไปกันเลยนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมนูขายดีของทางร้านเขาเลยก็ว่าได้ มีชื่อว่าตำหลวงพระบางหมูกรอบก็คือส้มตำนั่นแหละครับแต่เขาจะไม่ใส่ปลาร้าเขาจะใส่เป็นกะปิแทนทำให้มีความหอมของกะปิ แล้วมีความเค็มเปรี้ยวหวานครบรสเลยและที่สำคัญเห็นมะละกอไหมครับเขาก็จะสไลด์มาเป็นแผ่นแบบว่าบางๆคล้ายๆเส้นใหญ่ หมูกรอบนั้นก็จะแน่นๆกรอบๆเลย very good มากสำหรับชามนี้สำหรับเมนูต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูขายดีของทางร้านเขาอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับหรือว่าเป็น signature เลยก็ว่าได้นั่นก็คือไก่ย่างหนังกรอบคือหนังกรอบจริงๆนะครับแล้วเวลาเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานคือลงตัวมากเลยนะครับและทางร้านของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำจิ้มแจ่วเพียงอย่างเดียวนะเขายังมีน้ำจิ้มไก่มาให้ท่านด้วยนะครับรสชาตินั้นก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆเช่นกันนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะชอบแบบไหนนะครับก็ลองเลือกจิ้มดูเอา มาต่อกันที่เมนูนี้เลยนะครับคือเมนูไส้ย่างนั่นเองไส้ย่างของทางร้านเขาเนี่ยทั้งหมักและย่างออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับไม่เหนียวแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปด้วยเวลาเราเคี้ยวเนี่ยก็จะมีความนุ่มนิ่มเคี้ยวเพลินๆเคี้ยวง่ายมากและที่สำคัญเลยนะครับน้ำจิ้มแจ่วของทางร้านเขาเนี่ยจิ้มกับอะไรก็อร่อย มาต่อกันที่เมนูหม้อไฟของทางร้านเขากันบ้างนะครับคือเมนูแจ่วฮ้อนหมูทางร้านเนี่ยเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับเตาแก๊สปิกนิกอย่างที่เราเห็นกันในคลิปเลย ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำซุปในหม้อทองเหลืองนี้นั้นจะไม่ร้อนนะครับยังไงก็ร้อนอย่างแน่นอน และที่สำคัญเนี่ยทางร้านเขาให้ผักมาแบบว่ายกสวนหลังร้านกันมาเลยทีเดียว คือให้ผักแน่นมาก และน้ำซุปของทางร้านเขานั้นนะครับก็เต็มไปด้วยสมุนไพรทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอมพริกขั่วนะครับ คือหอมมากและที่สำคัญน้ำซุปเนี่ยคือแซ่บมากเลยนะครับ และน้ำจิ้มเนี่ยเขาให้มาสองอย่างนะครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนและน้ำจิ้มแจ่วนั่นเองนะครับ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนของทางร้านเขาเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่ามีความเปรี้ยวที่เด่นชัดจากมะขามเปียกมากๆเลย ส่วนหมูเนี่ยหมักมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นุ่มๆ เด้งๆ อร่อยดีนะครับสำหรับหม้อนี้นะราคา สองร้อยหกสิบแปด บาทเพียงเท่านั้นเองอร่อยคุ้มค่ามาก มาในโซนของคาเฟ่กันบ้างนะครับโอ้โหเห็นไหมครับ คือบรรยากาศในยามเย็นเนี่ยดีมากเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปหนุ่มๆนี่น่าจะปวดหัวมากๆ ถ้าเกิดว่าพาแฟนมาเดทที่นี่นะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูในส่วนที่เป็นร้านคาเฟ่ของทางร้านเขากันบ้างนะครับ ในโซนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าเพลินคาเฟ่ ภายในร้านของเขานั้นก็ตกแต่งได้อย่างน่ารักมากๆนะครับ มีหน้าต่างที่เป็นกระจกสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้อย่างชัดเจน เอาง่ายๆเลยนะครับ คือนั่งเล่นได้ทั้งวันน่ะ และทางร้านของเขาเนี่ยมีเมนูเค้กให้ท่านเลือกเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง เมนูแรกนี้นั้นนะครับก็จะเป็นคอฟเฟิลเนยแท้สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลย และคอฟเฟิลนะครับก็เหนียวนุ่มกำลังดี ส่วนไอศครีมเนี่ยมีความหอมสตรอเบอรี่ขึ้นจมูกเลยสำหรับชามนี้มาริโอเมาเลอร์มาชิมแล้วยังบอกว่าอร่อย มาในส่วนกาแฟของทางร้านเขากันบ้างนะครับ ก็จะเป็นกาแฟมะพร้าวดานัง signature ของทางร้านเขาเลยก็ว่าได้ ส่วนรสชาติเนี่ยก็จะมีความหอมมะพร้าวกลมกล่อมสไตล์เวียดนาม เนื่องจากเจ้าของร้านเนี่ยเขามีเชื้อสายเวียดนามนะครับ ก็เลยทำออกมาได้ดีมากๆ และสำหรับเมนูที่ตัวชิมคนอยู่ตอนนี้นะนะครับ คือเมนูสตรอเบอรี่มะนาวส้มโซดานะครับ สีสันเนี่ยคล้ายๆพระอาทิตย์ตกเลย เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นเปรี้ยวหวานอร่อยดี และนี่ครับคือเมนู signature ในช่วงฮาโลวีนแบบนี้นะครับ ทางร้านของเขาเนี่ยจะเสิร์ฟเมนูนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าซ่าตาแตกเบอร์รี่โซดานะครับโอ้โหเห็นไหมครับเขาให้มาพร้อมกับถุงให้เลือดแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เทลงไปส่วนรสชาตินี่ก็จะมีความเปรี้ยวหวานซ่าและหอมเบอร์รี่สำหรับแก้วเนี่ยผมชอบมากๆนะเขาทำออกมาได้น่ารักดี และสำหรับท่านใดนะครับที่มาถึงร้านแล้วกดเช็คอินรีวิวให้ดาวเพลินคาเฟ่บางปูใน Google Map กดไลค์เพจของทางร้านเขานะครับสามารถมารับต้นทับทิมสยามที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับส่วนเวลาปิดเปิดเนี่ยคาเฟ่เขาก็จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มส่วนส้มตำนั้นนะครับเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในคอมเมนต์ทุกท่านสามารถไปเลื่อนดูกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ